งานของครูเป็นงานพิเศษ ผิดแปลกกว่างานอื่นๆ กล่าวในแง่หนึ่งที่สำคัญ ก็คือว่า ครูจะหวังผลตอบแทนเป็นยศศักดิ์ความร่ำรวย หรือประโยชน์ทางวัตถุเป็นที่ตั้งไม่ได้ ผลได้ส่วนสำคัญจะเป็นผลทางใจ ซึ่งผู้เป็นครูแท้ก็พึงใจและภูมิใจอยู่แล้ว พระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช พระราชทานแก่ครูอาวุโส 9 ตุลาคม พุทธศักราช 2516
มุทิตาจิตผู้เกษียณอายุราชการ 41 ปี 6 เดือนแห่งความทรงจำ เรือจ้าง วางพาย ประวัติด้านการศึกษา ครูสำอางจันทร์ศรีเจริญ จบการศึกษาระดับมศ.3 โรงเรียนอินทุพูดพิทยา ปีพุทธศักราช 2516 จบการศึกษาระดับมศ.5 โรงเรียนเฉลิมขวัญสตรี ปีพุทธศักราช 2518 จบการศึกษาระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพ สาขาวิชาบัญชี และเลขานุการ ปีพุทธศักราช 2521 จบการศึกษาระดับปริญญาตรี สาขาวิชาประถมวัย จากมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช ปีพุทธศักราช 2532 ประวัติด้านการทำงาน ครูสำอางจันทร์ศรีเจริญ บรรจุเข้ารับข้าราชการครูในปีพุทธศักราช 2523 ณ โรงเรียนม่วงหอม อำเภอวังทอง จังหวัดพิษณุโลก ประวัติการย้ายโรงเรียนของครูสำอางจันทร์ศรีเจริญ ปีพุทธศักราช 2526 โรงเรียนบ้านน้ำริน อำเภอวังทอง จังหวัดพิษณุโลก ปีพุทธศักราช 2547 โรงเรียนหนองพระ อำเภอวังทอง จังหวัดพิษณุโลก ปีพุทธศักราช 2554 โรงเรียนวัดทางลัด อำเภอวังทอง จังหวัดพิษณุโลก และปีพุทธศักราช 2560 โรงเรียนบ้านคลองเป็ด อำเภอวังทอง จังหวัดพิษณุโลก
ความภูมิใจไม่ได้อยู่ในพานไหว้ครู แต่อยู่ในวันที่รู้ ว่าศิษย์นั้นไปได้ดี เรือจ้างลำแกร่ง ยังพายสุดแรงที่มี พ่อพิมพ์แม่พิมพ์วันนี้ยังพิมพ์คนดีสุด
เสียดายแก้วแห่งวงการอันล้ำค่า ทำงานมาจนเกษียณเวียนมาถึง พระคุณท่านประทับใจให้คำนึง เป็นที่หนึ่งอยู่ในใจทุกคน ขอจดจำคุณความดีท่านมีให้ ปูแนวทางสร้างสิ่งใหม่ในทุกหน เป็นแบบอย่างปูชนียบุคคล ความเมตตาปราณีล้นพ้นดวงมา ท่านจะลาเราอาลัยด้วยใจรัก ถึงเวลาท่านได้พักดังที่ฝัน ขอเทพไทยได้ดลบันดาลพลัน ทุกคืนวันประสบสุขสิ้นทุกข์คลาย
สวัสดีครับ พวกเราสองคนพงพันธ์ไมทองคำนะฮะก็ขอขอบคุณคุณครูสำอางจันทร์ศรีเจริญนะครับผมที่ติดตามพวกเรานะฮะ
สวัสดีครับ ครับผมพวกเราสองคนก็ขอให้คุณครูนะครับมีความสุขกับชีวิตหลังวัยเกษียณนะครับแล้วก็ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับไม่เจ็บไม่จนตลอดทั้งปีและก็ตลอดไปด้วยนะครับ
ครับและขอให้มีความสุขมากๆนะฮะขอบคุณที่ติดตามพวกเรานะฮะอยากให้ติดตามพวกเราตลอดไปด้วยนะครับขอบคุณครับ